เราจริงๆเราเริ่มจากความเป็นเพื่อน
อืม
ก่อนนะคะ
กลายมาเป็นพี่น้อง
เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ให้ความปรึกษาแบบเหมือนพี่ให้น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องความรัก
นั่นคือคือจุดเริ่มต้นค่ะ
จุดเริ่มต้น
น่าจะเปรียบกับของเป็นของกิน
ของกิน
อาจจะเป็นครัวซองกับกาแฟ ที่อาจจะแบบมีความ
ที่ต้องกินด้วยกันอย่างเช่นครัวซองจะกินอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะเลี่ยนส่วนกาแฟเนี่ยถ้ากินกับครัวซองมันก็จะอร่อยขึ้น
เออ เออ คิดว่าเราน่าจะเป็นคู่ที่ complement ซึ่งกันและกันอะ
ใช่
เออ
สีที่นึกถึงสว่างสดใสอย่างวันนี้เขาใส่สีเหลืองมาใช่ไหมเราก็ให้เป็นเหลืองส้มนีออนไปเลยละกัน
ค่ะใช่ เหลืองส้มใช่ เมื่อกี้เดินดูกับแป้งแล้วแป้งบอกว่าชอบแบบหลายรูปมาก ที่ชอบก็คือชื่อ Reflection of Love นะคะ
บางชอบภาพที่เป็นเขียนว่า love แล้วก็มีสีชมพูแล้วก็มีสีชมพูครึ่งหนึ่งสีขาวครึ่งหนึ่งเพราะปังรู้สึกว่าส่วนผสมของการแบ่งชมพูและขาวให้อยู่ด้วยกัน
อืม